เสียงได้ยินนะ โอเค สวัสดีค่ะ เพื่อนรัก ไม่ได้เจอ กัน นานเลย เพราะว่าแก้ปัญหาอยู่หลังบ้านค่ะ แล้วก็ พยายามที่จะสะสางปัญหาเลยไม่ออกมาไลฟ์สดนะคะ วันนี้ก็ ออกมาอธิบาย นะคะ เดี๋ยวเรารอคนเข้ามา พิมพ์ขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าพิมพ์จะได้เอาเวลาไปแก้ปัญหาต่อนะคะ กราบนะคะ สวัสดีเพื่อนรักอีกหนึ่งครั้งนะคะ คิดถึงเหลือเกินค่ะ มีปัญหาเข้ามามาก นะคะ แต่ว่าพิมพ์ขออนุญาตชี้แจงเป็นเรื่องนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องคลินิกนะคะ พิมพ์กราบขอโทษลูกค้าก่อนนะคะ กราบขอโทษลูกค้าในความล่าช้าที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรอนาน มีปัญหาบางอย่างที่พิมพ์กำลังจะแก้ไขอยู่ ก็คือ ตอนนี้เนี่ย เราได้แก้ไข คลินิกเนี่ย นะคะ ไปมากกว่า 80% นะคะ ที่ได้ทำการ โอนคืนคุณลูกค้าไปนะคะ ประมาณ 80% ทีนี้ ลูกค้าบางท่านที่ติดต่อเข้ามาบางท่านกลัวว่าพิมรี่พายเนี่ยจะเห็นเคสไหมทีมงานเนี่ยจะสนใจไหมพิมพ์บอกเลยนะคะว่าทุกท่านที่ส่งข้อความเข้ามาเราพยายามจะแก้ปัญหา แล้วก็คลายความไม่สบายใจของลูกค้าทุกคนเป็นเคสเคสแต่พิมพ์ยอมรับตรงนี้เลยว่าบางรายก็มีปัญหาอย่างหนึ่งอีกหนึ่งราย ลูกค้าของเราก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งอีกหนึ่งรายลูกค้าของเราก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งซึ่งปัญหาแต่ละท่านไม่เหมือนกันทั้งความไม่สบายใจทั้งเคสที่ ขอการยืนยันทั้งเคสที่ อาจจะมีความวิตกกังวลตรงไหนก็แล้วแต่เราอยากจะแก้ปัญหาให้ลูกค้าจบ ทุกเคสนะคะอาจจะพูดผิดถูกไปมั่งนะคะช่วง 2-3 วันนี้นี่ ปากชาลิ้นชายหมดเลยค่ะ นะคะ เราพยายามที่จะแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าจบในทุกๆเคสซึ่ง พิมพ์บอกไว้เลยที่นี้นะคะว่าพิมพ์และทีมงานเนี่ย มีความตั้งใจ ที่จะ แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าไม่เคยคิดจะทอดทิ้งเพื่อนรักหรือลูกค้าของพิมพ์นะคะให้เผชิญปัญหาอยู่คนเดียวในใจของพิมพ์ นะคะ พิมพ์เป็นแม่ค้าพิมพ์อยากจะดูแลลูกค้าทุกคน นะคะให้เกิดความพึงพอใจ นะคะแต่ตอนนี้เนี่ย พิมพ์อยากจะ หาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันในทุกๆเคสและดูแลทุกคนให้ถึงที่สุด นะคะ แต่ในระหว่างที่เรากำลังดำเนินงานอยู่นะคะ มันมีอุปสรรคก็คือ มีมิจฉาชีพเยอะมากๆนะคะ แฝงตัวเข้ามาบอกว่าเป็นลูกค้า อยากให้ โอนเงินชดเชย อยากให้ ทำศัลยกรรมเพิ่ม อยากให้ ดูแล ในเรื่องต่างๆซึ่ง เราบอกเลยว่า ตอนนี้เราพบปัญหานี้อยู่เยอะมากๆนะคะพิมพ์ก็เอ๊ะ จะทำยังไงดี เพราะลูกค้าของเราเนี่ย จริงๆเนี่ยก็รออยู่ พิมพ์ก็เลยบอกว่าเอา แก้ปัญหาตรงนี้ทีมงานเนี่ยก็ได้จัดทำ SMS นะคะเรียกออเดอร์ทั้งหมด ที่ลูกค้าชำระเงินจริงจะมีเลขที่ออเดอร์ นะคะพิมพ์ให้ ทีมงานนะคะส่งข้อความไปหาลูกค้า ที่มีประวัติการสั่งซื้อกับเราแล้วโอนเงินจริง นะคะ ไปที่ข้อความนะคะของคุณลูกค้าเนี่ยจะได้รับลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วก็ กรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรการเข้ารับบริการกดหน้าถัดไปสอบถามรายละเอียดแล้วก็บอกปัญหาให้ทางเราเนี่ยได้ติดต่อกับลูกค้าจริงๆโดยตรงซึ่งตอนนี้เราดำเนินงานไป 80% อีก 20% เนี่ยเรากำลังทำอยู่แล้วก็จะแก้ปัญหาของลูกค้าในแต่ละราย เพื่อจะยุติปัญหา ทุกท่าน นะคะ ขอให้ลูกค้ากรอก ข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ รับรองว่า เราติดต่อกลับ ลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของคลินิกนะคะ มีอีกหนึ่งคนที่พิมจะต้องขอโทษเป็นอย่างสูงเลยก็คือคุณหมอหยก นะคะคุณหมอหยก คุณหมอแพทย์หญิงปิยนุชรัตนโกเศศ ท่านอยู่ที่อเมริกา ท่านได้รับปัญหามากเนื่องจากว่าท่านโดนแอบอ้าง จาก หมอปลอมที่แอบอ้างนะคะแล้วก็ พิมพ์เนี่ยก็ได้ชูรูปของท่าน2รูปนะคะในไลฟ์สดเพราะว่า จะบอก ผู้ประกอบการและบอกลูกค้าว่าให้ระวังแต่ว่าไม่มีเจตนาที่จะทำให้ท่านเสียชื่อเสียงหรือว่า ไม่มีเจตนาที่จะเปิดเผยข้อมูลของท่านเลยนะคะก็ต้องกราบขอโทษไว้ตรงนี้เลย นะคะที่ทำให้คุณหมอเนี่ยเดือดร้อนไปด้วยแล้วก็ครอบครัวของคุณหมอเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะกราบขอประทานโทษคุณหมอหยกนะคะ ทีนี้เรื่องที่สอง ก็เป็นเรื่องของกล่องสุ่มรักหนึ่งนะคะกล่องสุ่มรักหนึ่งเนี่ย ท่านใดนะคะ พบสินค้ามีปัญหา นะคะ ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็แล้วแต่นะคะพิมพ์ขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียว นะคะแล้วก็ขอรับผิดชอบลูกค้าทุกท่านด้วยการโอนคืน นะคะ ทุกท่านที่อยากจะคืนสินค้าพิมพ์ โอนคืนให้ทุกท่านเลยซึ่ง เราก็ได้ทำการ โอนคืนไปแล้วกว่า 90% นะคะสำหรับกล่องรักหนึ่งอันนี้พิมพ์มีประวัติ ของคุณลูกค้านะคะเป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรวันสั่งซื้อแล้วก็จำนวนการโอนคืนไปทั้งหมดนะคะซึ่งเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วกล่องสุ่มรักหนึ่งพิมพ์ก็กลัวลูกค้าจะตกหล่นอีกเช่นเดียวกัน พิมพ์ก็ได้จัด SMS ส่งไปหาลูกค้านะคะ เหมือนกัน ว่าเอาเลขที่ออเดอร์มาแล้วก็ list ข้อมูลของลูกค้า ส่ง SMS ไปให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ นี่นะคะกล่องสุ่มรักหนึ่งนะคะกล่องสุ่มรักหนึ่งกดลิงก์นะคะแล้วก็จะเป็น การกรอกปัญหานะคะกรอกสุ่มลักหนึ่งลูกค้าท่านไหนไม่พอใจให้พิมพ์คืนเงินพิมพ์ยินดีคืนเงินให้ลูกค้าทุกท่านแล้วก็ พิมพ์ต้องขอ กราบขอโทษที่ทำให้เสียความรู้สึกนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดพิมพ์จะ ไม่ ขอ แก้ตัวใดๆแต่ว่าขอโอกาส ดูแลลูกค้าของพิมพ์นะคะ ส่วนข้อต่อไปก็จะเป็นลูกค้าขายทุกอย่างนะคะ ขายทุกอย่าง ออเดอร์วันที่4 5 6 7แล้วเราก็ไลฟ์สดกันไปวันที่9 11 12นะคะถูกทำการส่งออกไปหมดเรียบร้อยแล้ว นะคะ ท่านใดที่พบปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสินค้าไม่ว่าจะเป็นปัญหา ออเดอร์ตกหล่นไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะคะพิมพ์ก็ได้ทำการส่ง SMS หาลูกค้าเฉพาะของ ลูกค้าในเพจพิมรี่พายขายทุกอย่าง อีกเช่นเดียวกันนะคะนี่นะคะพิมรี่พายขายทุกอย่างนะคะ ท่านใดที่สั่ง2อย่างเนี่ยก็จะได้2เรื่องท่านใดที่สั่งอันเดียวก็จะได้เรื่องนี้ก็จะกดเข้าไปแล้วก็แจ้งปัญหา นะคะแจ้งปัญหาได้เลย พิมพ์ขออนุญาตนะคะแจ้งรับปัญหาสินค้าของพิมรี่พายพิมพ์ขออนุญาตนะคะ นิดนึงตรงที่พิมพ์อาจจะต้องรบกวนคุณลูกค้าให้กรอกข้อมูลนะคะเพื่อที่จะได้เข้าถึงคุณลูกค้าตัวจริงไม่ใช่คุณลูกค้าปลอมที่แอบอ้างมาเป็นมิจฉาชีพอยู่ตอนนี้นะคะ กรณีของ ลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับสินค้าทุกอย่าง นะคะ ลูกค้ากรอกข้อมูลในลิงก์นะคะแล้วพิมพ์จะตอบกลับนอกจากนี้ยังมี add ไลน์พิมรี่พาย Help Me นะคะมีเบอร์ call center นะคะมีกลุ่มรอของพิมรี่พายที่มีแอดมินไปรอ support คุณลูกค้าและนะคะหลังไลฟ์สดนี้จะมีลิงก์ทุกท่านเลยสามารถกด ลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลออเดอร์ของลูกค้าที่ พบปัญหาแล้วต้องการจะแจ้งกับทางเพจให้ทางเพจเนี่ยดูแลลูกค้าทุกคนนะคะหลังไลฟ์สดนี้จะมีลิงก์นะคะอยู่ในโพสต์ สำหรับออเดอร์ 4 5 6 7 8 9 11 12 ทำการส่งออกไปเรียบร้อยครบหมดแล้วนะคะสำหรับออเดอร์ 18 กับ 19 ยังคงค้างอยู่ 10% นะคะลูกค้าจะได้รับข้อความ นะคะ จากทางขนส่ง นะคะ เป็นแบบนี้ทุกๆออเดอร์ที่ ยังไม่ได้รับสินค้า 10-20% นะคะว่าจะได้รับสินค้าภายใน 1-2 วันนี้ นะคะ ว่าจะได้รับสินค้าภายใน 1-2 วันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ลูกค้าเข้าใจไว้เลยว่าพิมพ์ กำลังดำเนิน การแก้ปัญหาทุกอย่าง อย่างสุดความสามารถนะคะนี่เป็นสลิป โอนคืนที่ทางเราได้รวบรวม ทำมาตลอดในเรื่องของ ขายทุกอย่าง กล่องสุ่มนะคะแล้วก็ คลินิก นะคะ พิมพ์และทีมงานกำลังพยายามที่จะเข้าถึงลูกค้านะคะพิมพ์ขอความกรุณาลูกค้า เข้ามาในลิงก์ของเรา พิมพ์รับรองว่าพิมพ์แก้ไขลูกค้าได้ทุกท่านจริงๆนะคะ แล้วก็ ขอโทษทีนะคะพอดีในหัวมัน หลายร้อยเรื่องมากนะคะ จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะคุณลูกค้าพิมพ์ อยากให้เพื่อนรักเชื่อใจว่าพิมพ์ไม่ได้มีเจตนา ที่จะทำให้คุณลูกค้าต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ทุกเสียงสะท้อนของคุณลูกค้าหล่อหลอมพิมรี่พายค่ะ ลูกค้าว่าด่าติชม ให้กำลังใจ พิมพ์น้อมรับ แล้วก็ พิมพ์จะรีบดำเนินการแก้ปัญหา ให้ได้มากที่สุดสุดความสามารถ มาเลยค่ะพิมพ์แก้อีกมาเลยค่ะพิมพ์แก้อีกพิมพ์จะไม่ท้อ พิมพ์ขอสู้ ในฐานะที่พิมพ์อยากไปต่อแล้วอยากเป็นแม่ค้าอยากเป็นเพื่อนรักของลูกค้าทุกคนตลอดไป พิมพ์จะปรับปรุงการบริการให้ดีขึ้นยิ่งกว่านี้ และดีขึ้นไปอีกทุกๆเสียง พิมพ์รับ และขอโอกาสแก้ปัญหา ให้ลูกค้าทุกท่าน พิมพ์ยืนยันว่าทุกปัญหานะคะ ที่ส่งมานะคะ พิมพ์ และทีมงาน มีความตั้งใจ จะดูแลลูกค้าทุกคน ให้มันสมกับ ที่ลูกค้าไว้ใจแล้วก็เชื่อใจพิมพ์ ให้มันสมกับ แม่ค้าธรรมดาคนหนึ่ง ที่ลูกค้าหล่อหลอมให้เป็นพิมรี่พายในวันนี้ ขอโอกาส ให้พิมพ์ได้เป็นเพื่อนรัก ของเพื่อนอีกนะคะ ขออนุญาตไปแก้ปัญหาก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ